สวัสดีครับ ผมหลอดน้ำส้มคั้น ผู้คั้นความอร่อยของมีม ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงมีม Ugandan Knuckles Knuckles ตัวละครจากซีรีส์เกม Sonic เจ้าเม่นสายฟ้าของค่ายเซกาที่เด็กยุค เก้าสิบ ทุกคนต้องมีผ่านตากันมาบ้าง โดยตัวละคร Knuckles ที่เป็นมีมนั้นมาจากคลิปรีวิวเกม Sonic Lost World จากช่อง Gregzilla ที่อัปโหลดวิดีโอเมื่อ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเจ็ด จากวิที่ หนึ่ง นาที ห้าสิบ วิ Knuckle ของเราก็ถูกวาดใหม่ในสไตล์ของ Gregzilla
So, without further echidna,
Oh no!
let's take a look at Sonic Lost World.
ซึ่งวินาทีนั้นที่ Knuckles โผล่มา ก็เป็นจุดเริ่มต้นของนักรบเผ่า ugandan โดยวันที่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด เว็บไซต์ Devious Artist ผู้ใช้ Tidius Fire เขาก็ได้ปั้นเจ้า Knuckles ในรูปแบบ ทรี ดี Model ตามแบบของช่อง Gregzilla ซึ่งในปีนั้นเกม VRchat ก็กำลังเป็นกระแสมาแรง จึงทำให้นักรบเผ่า ugandan ได้ไปวิ่งถามทางกันอยู่ในนั้น โดยประโยคยอดฮิตของเจ้า Knuckles คือ
Do you know the way?
Yes, I do. I know the way.
You have to have Ebola to know the way.
I have Ebola.
He doesn't know the way.
To know the way, you need to have Ebola.
To know the way, you have to know the way.
You don't know the way เป็นคำพูดที่อ้างอิงมาจากบทหนังเรื่อง Who Killed Captain Alex เรื่องเดียวกันกับมีม Jesus Kung Fu ที่เราเคยทำไป
He knows the way.
และมีม Ugandan Knuckles ก็ถูกเล่นเป็นระยะเวลากว่า สี่ เดือนในรูปแบบที่หลากหลายและแตกต่างกัน จนถูกจัดเป็น dead meme ในเวลาต่อมา ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ไม่ มันยังไม่ตายโว้ย มีมนี้ได้กลับมาอีกครั้งในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด ในเว็บ Reddit หมวด Funny ในหัวข้อการกลับมาของ Ugandan Knuckle ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า และในวันที่ สิบหก ธันวาคมปี สองพันสิบแปด นาย Marshmallow Honey โพสต์มีม Dam Edit หรือมีมที่เขื่อนกำลังจะแตก และยังมีมีม Knuckle อีกมากมายในเวลาต่อมา ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมีมที่น่าสนใจ ทั้งนี้ผมหลอดน้ำส้มคั้น ขอขอบคุณมีมเมอร์ทั้งหลายที่เข้ามารับชมมีมแก้วนี้ สวัสดีครับ
You do not know the way.
Do you know the way?
Yes, I do.
ไม่รู้ ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
He doesn't know the way.
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็เขายังไม่ให้อ่ะ
To know the way, you need to have Ebola.
To know the way, you have to know the way.
แต่ถ้าเขาให้นี่คือท่านเป็นใช่ไหม
เอาเขาให้ยังอ่ะ
I know the way.
You have to have Ebola to know the way.
I have Ebola.
He doesn't know the way.